เมื่อวานฉันเข้าไลฟ์กับอัน กับพี่บอย น้องนิรันดร์ทำผมไปไหนอะคะที เข้ากระทะอยู่กรุงเทพสนับ
หายหรอ คุณแม่ก็ติดตาม
ถามตลอด บ่อย่าเพิ่งเห็นอย่างถามก่อน อย่าเพิ่งบอกคำอื่นถามก็บอกกูสิถาม
อืม คือต้องอยู่ใน close friend ของเขาตลอดเลยเหรอ
บอต้องต้องอยู่ในวงกลมนี่วงกลมนี่ เขาเพลงเดียวกันไหมเนี่ย
เพลงเดียวกันครับแต่ว่าอันนี้มันเพชรตัดเพชร
ชีเสิร์ฟปังมากดีไหม พ่อไหมคะ ไม่หรอกมันก็มันก็คนละแนวกันกับ บังเอิญมันได้อ่ะ ฟังตลอดทั้งวันขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายสองวันแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ซ้ำออกแล้ววะ แลนมาสั่น ฟังจนกว่าจะร้องได้เย่ ค่ะค่ะ ชีจอยชีมวนเหรอ
เหนียวจริงได้ไม่ไปเลย
เออ production ใหญ่มากเลยนะเธอ ใช้คนเยอะมาก
ใน แดน ลอยคา
สอบถามคิวกับพี่นิวได้เลยนะคะ อยากไปเวียงจันทร์บ้าง ไปเวียงจันทร์ก็ ก็ก็ข้าม สะดวกดีแต่ว่าก็นานหน่อย เชื่อใจเสมอ เสียงไอ้ใบข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบที่มีท่อนบริด อ๋อ ผมซอยเยอะมากใช่ คือลำพังก็เป็นคนผมเยอะอยู่แล้วค่ะ
ใส่ไปอีกสิบ ห้องตัว
ต่ออาการ ดาสามโม สือละโม คือคนตามก็ตามมาไหม มารอนานแล้วค่ะสิแม่เมื่อวานนี่ไหม เธอฉันนี่แบบ
ใจจะขาดเหมือนกัน
เออเรานี่ไม่ได้อะไรเลย ถ้าเป็นของ Workpoint ทางรายการเขาจะขอลิขสิทธิ์เองค่ะ
บุษเรันจวน
บุษ ไม่ได้เป็นบะหมี่คุณแห้ง คุณยังจะรักฉันไหม หยุด คุณเนมออกไปพี่ชายฉันมา คุณจะได้ปลอดภัย หากไม่รักไม่ทุ่มเท คงไม่เสียใจพันนี้เกลียดความจริงทุกนาที ที่ชีวิตไปเพื่อใคร
จากจากพรุ่งนี้ก็ต่อเช้า
ก็เช้าแค่ไรความหมายก็แฝงไว้ ในโลก ว่างเปล่า อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง มีแต่ความปวดร้าว ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหน
อย่าหายอย่าหาย
ก็ไม่ลืมเขา ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว ฉันต้องทำยังไง
มันมีคุณแม่คนหนึ่งอ่ะเคยคอมเมนต์พวกหนูว่าแบบ ทำไมช่างแต่งหน้าต้องเป็นผู้ชาย
โอ้
ทำไมไม่เอาช่างแต่งหน้าเป็นผู้หญิง
มันเลือกไม่ได้ค่ะ
อีแม่ก็เลยไปเมนว่าหนูหญิงแท้ค่ะ
แต่มันแต่งตัวเป็นผู้ชายเฉยๆ